บริสุทธิ์หมดสิ้นจากกิเลสได้ถ้าเผื่อเรารู้และเรามาฝึกสติจนกระทั่งสติมันมา เป็นเนื้อเดียวกับใจเราพออะไรมาผัสสะมากระทบจิตกระเพื่อมไปสติกระเพื่อมไปเป็นเป็นคลื่นเดียวกันนะคะ พอถึงตรงนั้นเนี่ยสติมันก็รู้ตัวทั่วพร้อมเหมือนสมัยพุทธกาลนะคะมีเรื่องเล่าว่ามีไอ้นายคนหนึ่งมันอยากรู้ว่าทำไมพระพุทธเจ้าถึงเป็นพระพุทธเจ้ามันก็มาบอกท่านว่านี่นี่สมณโคดมช่วยบอกหน่อยเถอะเอาอย่างย่นย่อเลยนะวันหนึ่งวันหนึ่งท่านทำอะไรบ้างที่เราไม่ได้ทำอ่ะถึงทำให้ท่านเป็น พระพุทธเจ้าท่านก็บอกเราก็ยืนเราก็เดินเราก็นั่งเราก็นอนเราก็กินไอ้นายคนนี้บอกอู้ไม่ต้องบอกฉันทำแล้วของพวกเนี้ยท่านบอกเดี๋ยวสิฟังเราให้จบท่านทำแบบของท่านอ่ะแต่เราทำด้วยความมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมตลอด เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อถ้าเผื่อเมื่อไหร่ก็ตามที่ที่เราทำสติของเราให้มันเป็นเนื้อเดียวกับใจของเราได้เมื่อไหร่เราก็กลับคืนไปสู่ ธรรมชาติอันบริสุทธิ์ของใจอันนี้ที่มันเป็นธรรมชาติธาตุรู้ไอ้กิเลสสิ่งแปลกปลอมทั้งหลายมันก็หลุดไปหมดเพราะว่าสติมันจะเป็นเหมือนเคลือบใบบัวค่ะสติมันมาถึงมันก็ล่วงหลุดไปหมด การที่เรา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 หมดกิเลสเนี่ยไม่ได้หมายความว่ากิเลสมันหมดไปจากโลกนี้นะมันก็ยังมีอยู่เต็มที่เหมือนอย่างกับเราทุกคนเนี่ยเชื้อหวัดก็ยังมีอยู่เต็มที่ทำไมคนบางคน โดนฝนเข้าหน่อย ก็โอ้โหปอดบวมแต่อีกคนหนึ่งโดนฝนไม่เป็นไรเลย ก็เพราะว่าเขามีภูมิคุ้มกันสติก็คือภูมิคุ้มกันอันนี้แหละนะคะ หน้าที่ของเราคือเจริญสติเข้าไว้สติไม่เคยมีมากเกินไป อินทรีย์ห้าของเราคืออะไรคะสติ ศรัทธากับ ปัญญา วิริยะกับสมาธิ สองคู่นี้ต้องสมสมดุลกันถ้าปัญญามากไปก็ ลูกช่างสงสัย ถ้าเกิดศรัทธามากไปก็งมงายใช่ไหมคะต้องพอดีพอดีกันถึงจะพาเราตรงทางไปได้ ความเพียรกับสมาธิก็เหมือนกันเพียรมากเกินไปก็ฟุ้งซ่านบ้า สมาธิมากไปก็ถัวต่อเออะไรก็ลงหลุมหลบภัยอยู่ท่าเดียวอะ แต่สติเนี่ยไม่เคยมีมากเกินไป ไม่เคยมีอันตรายยาบางอันมากเกินไปอันตรายนะคะแต่สติไม่เคยมากเกินไปค่ะ